คนธรรมดาอยู่เพราะคนธรรมดาบ่ใส่หลุม
มันหลายปวดสมอง
คนหลังเขาก็สองเว้ย
เออ
คนนอนหน้าอีก
นี่ก็เฮ็ดหยังต้มปลานิ่นแล้วก็มาตำส้มอีกเอ้ยกับข้าวมื้อนี้
ได้แล้ว
เบิ่งให้มันเอาดีๆกว่านี้ก่อน
งั้นสุกกว่านี้ก่อน
ตัวนี้มันนั่งหลายเลย
เออกำลังพลิกมามึงหันนี่เจ๊ เขาถือว่าช่วยเขากุ้งล่ะคนนึงกับพายอยู่คนนึงกับเลี้ยง
มาขายไม้กวาดครับ มา พ้อกันพอดีครับนี่ สามคัน ครับ ก็เลยมาสัมภาษณ์เบิ่งว่าเพิ่น เฮ็ดหยังกิน สามคันรถครับผมเนี่ย เฮ็ดหยังกินหัวหน้า
ต้มปลาเข็งยักษ์
ปลาเข็งยักษ์บ่กับหยังกับตำส้ม
กับ ตำส้มบักหุ่งสุก
บักหุ่ง
บักหุ่งสุก ตำบักหุ่งสุกบ่แม่นบักหุ่งดิบได้บักหุ่งสุก้
โอ นี่ล่ะแนวกินบ้านๆเนาะแซ่บเนาะนี่ล่ะแนวแซ่บ
บ่ต้องใส่ผงชูรสยาก บ่ต้องใส่น้ำตาลยากเอาความสุกเอาความหวานบักหุ่งพอ
เพราะว่า มันหวานไปแล้ว
เออมันหวานบักหุ่งบักหุ่ง้สุก
โอ
นี่เจ้าจักนาทีจักนาที
ตั้ง กูตั้งอยู่กูว่ามันเสียงเพลงมันเขา
นั่นก็ได้เขาเปิดเพลงใส่
หูอยู่ ว่า
เราอัดเสียงเพลงไว้ที่ละบ่อยมันมีเสียงมาเดี๋ยวเจ้าก็จังไปอันเว้าเอา
สิไปว่ามันสิเว้าได้บ่อาจโอ้ย
ย่อได้ ถ่ายคลิปมากกูก็ไปอัดเสียงเอาเขาแล้ว
อัดเสียงไว้
ไปหาซื้อแนวตัดต่อคือบักนี่รู้ติล่ะ
โอ้ ตัดต่อกูตัดอยู่ในนี่นี่ติ นี่กูถ่ายไปกูไปตัดต่อเลย
มันบ่กินเพิ่นว่าแต่กี้เจ้ากินตาสนาแล้วก็สิมาอีโยกโตว่า
โอ้ยเต็มหมอยาเลย
เบิดบ่ล่ะเบิด บักแก้วหัวหนึ่งยายนางหัวหนึ่งหาง กูก็โต
ต้มปลาหยังเนาะปลานิลนี่เนาะ
เออ
ปลานิลใหญ่ นี่เฮ็ดหยังเฮ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่วนี่แนวกินก็มีนี่ล่ะต้มปลานิลแล้วก็สิตำส้ม
แมงวันตอด
บักหุ่ง
เห็นบ่อยแมงวันตอด
นี่ล่ะ แนวกินมื้อแลง
เอาให้
หม้อใหญ่เลย
ใจกันเลยล่ะ
เอาให้บ้าน
ของกูเป็นฝาแก้วกูเลยบ่เอามาแก้วมันแตก เออหนูก็เลยไม่เอามา
มี บ้านมีเป็นฝาแก้ว
หนูก็เลยไม่เอามา
เอาอีบ่หมอเอาอีบ่หมอ
โอ้ อย่ามาให้มันหนักเลยปวดหัว
เออฝาแบบนี้
เอาอีบ่หมอเดี๋ยวให้
อะไร
นี่มันหัวบ่มีนี่
เมื่อยอย่าเอายามันใส่บ่ได้ดอก
นี่มันหัวนี่วันนี้น้ำไหลออกมาเปียกเบิดแถว กระเสียปากไว้
มีดที่จิ้มมีด
เออมันกระเสียปากไว้น้ำคือเหมือนว่าคือเปียกเหมือนแถวนี่ว่านี่เด่นบ่สอด
หึ เปิดอันนี้ว่ามึงเว้ย เด้อ
มีดมันจิ้ม
กินเบิดบ่น้อบาดนี้น้อ
อ่ะ แก้วไปใส่หม้องมาตอนค่ำ
ฮะ บ่ แม่พาใส่หม้องบ่จักเอาหม้องมาใส่คนอีเสืออยู่บ่เว้ย
ผู้เห็นอันมองเขาอันนี้ย่าหมอก็สิย่าได้ตอนไหน
เขาก็
ย่าจังไหนน้ำมันไหลลงไตมันสอดพอ
ย่านะไอ้มันสอดแล้วหมอน
มันสอดพอแห้งมันสิหัวนี่บ่
ยอดย่าบ่
น้ำมันว่าไหลทางไตมันสิยั่งบ่มันก็สอดเบิด ได้นะไปให้ มันสอดนะ
ย่ามันย่าได้
เจ้าก็ เจ้าก็ไว้ไม่ใส่ต้มปลาต้มหยังเด้อ
มันบ่ โอ้ยใส่มันกระน้ำไหล
ใส่ต้มปลาน้ำก็ไหลมานี่เจ้าก็เอากระเทมาปั่นไว้ ไว้ต้มมันน้ำไปใส่
ผู้เห็นมองเขาย่าหมอโลกก็ยังย่าได้นะ
ไว้น้ำใส่เครื่องผีเนาะไว้ต้มเนื้อเศษเนาะน้ำเดียวทำนี่มาเบิ่งทางเลยเปียกหมด ยกงอขึ้นว่าไหลลงลงลงกันละ
ต้องมีดแท่ง
มีแท่งมีแท่ง
มันเป็นห้อย
มื้อนี้พ่อครัวเพิ่นสิต้มปลานิลใหญ่ แล้วก็ตำส้มบักหุ่งครับ มื้อนี้แนวกินแซ่บๆ
เอาไปนะมาใส่น้ำที่ใบบักแก่ข้าว
ขายหมึกกวดพอกันพอดีเพิ่นเลยเอาปลานิลมาต้ม
บ่มีเงินซื้อกันเลยซื้อเหล้ากักนึง
ไส
บ่มีเงินซื้อเลยได้เหล้ากักนึงขายของบ่ได้
เรา เขาก็บ่เชื่อว่าเหล้าอันนี้นั่น มันบ่แม่นเหล้ามันบ่แม่นขวดเหล้ามันเป็นซีวิกบางอันนี่กินยา
เอา กักนึงเนาะ
คือบ่ใส่ M100
เขาบ่มีกวดให้
หึ
เขาบ่มีกวดให้
คือบ่ใส่ M100 เอ้ายก
สดชื่น ขาดเราบ่ได้ ขาดเราลงแดง คือยายนางเราขาดผัวบ่ได้แหละ เราขาดผัวเรานอนบ่หลับแล้ววะ
บ่หมด
อยากจะกินบ่อิ่มเพิ่นวะ
โอ้ยหมอมันหน่อยก็ป้าบ่เบิ่งหมอเลยเนาะ
เดี๋ยวเขาสิ เอาแต่